สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 กันค่ะ ในเรื่องการแยกสารผสมนะคะ ในรอบๆตัวของนักเรียนนะคะ ก็จะพบสารต่างๆมากมายหลายชนิดนะคะ ซึ่งสารแต่ละชนิดเนี่ย บางชนิดเนี่ยมันอาจจะมีเพียงองค์ประกอบอย่างเดียวนะคะ หรือบางชนิดเนี่ยอาจจะมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะ ซึ่งสารต่างๆเนี่ยถ้าหากว่ามีส่วนประกอบนะคะ ตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะคะ เราจะเรียกมันว่าสารผสมค่ะ ซึ่งสารที่ผสมกันนั้นนะคะ อาจจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันตลอดเลย ซึ่งเราเรียกมันว่าสารเนื้อเดียว หรืออาจจะไม่รวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งเราก็เรียกมันว่าสารผสมนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างน้ำดื่มนี้นะคะ ก็มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว แต่ว่าเราก็มองมันเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะ เกลือแกงก็เหมือนกัน มีส่วนประกอบ เพียงชนิดเดียวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอาจจะมองไม่เป็นเนื้อเดียวกัน แต่มันก็คือสารชนิดเดียวนะคะ มาดูลักษณะนะคะที่เรามองเห็นของสารผสมบางชนิดที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ อันแรกเลยก็คือน้ำเชื่อม ลักษณะที่เรามองเห็นเนี่ยน้ำเชื่อมนะคะ ก็จะมี ลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จัดเป็นสารเนื้อเดียวค่ะ องค์ประกอบก็คือจะมีน้ำแล้วก็น้ำตาลเป็นส่วนประกอบค่ะ ต่อมาน้ำปลา น้ำปลาเราก็จะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกัน เราก็เลยจัดมันว่าเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ ซึ่งองค์ประกอบของน้ำปลาเนี่ยอาจจะมีหลายอย่างรวมกัน เช่นน้ำ เกลือ ปลา แล้วก็น้ำตาล ผสมกันนะคะ ต่อมานะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้เราก็มองเห็นมันเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกันนะคะ มันก็เลยเป็นสารเนื้อเดียวนั่นเอง ส่วนองค์ประกอบของเขาก็คือมีมะเขือเทศ น้ำตาล เกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ต่อมาก็คือนมข้นหวาน อันนี้ก็มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จัดเป็นสารเนื้อเดียวค่ะ ส่วนประกอบก็คือนมผง น้ำตาล แล้วก็ไขมันค่ะ ของใกล้ตัวเราอีกอันนึงนะคะ ก็คือน้ำพริกกะปินะคะ มองเห็นลักษณะของเขานะคะ เราจะมองเห็นเป็นเนื้อที่มันผสมกันไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็เลยจัดเป็นสารเนื้อผสมนั่นเองค่ะ ซึ่งมีองค์ประกอบก็คือกะปิ มะนาว น้ำปลา พริก มะเขือ อย่างนี้นะคะ ซึ่งถ้าเรามองแล้วมันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ ก็เลยถูกจัดเป็นสารเนื้อผสมนั่นเอง ต่อมาน้ำโคลนนะคะ ก็มองเป็นเนื้อผสมนะคะ แยกเป็นชิ้นๆ อาจจะมองเห็นเศษดินอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยจัดให้เป็นลักษณะของสารเนื้อผสมนั่นเองค่ะ มีส่วนประกอบก็คือพวกดิน ผงดิน แล้วก็เศษไม้ต่างๆค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือลอดช่องน้ำกะทินะคะ เป็นสารผสมที่เมื่อเรามองแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยมี เนื้อที่ไม่ผสมกันนะคะ แยกกัน มีส่วนของลอดช่อง มีส่วนของน้ำกะทินะคะ ไม่ผสมกันเป็นเนื้อเดียวนะคะ อันนี้ก็คือจะจัดเป็นสารเนื้อผสมนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีพวกน้ำกะทิ ลอดช่องใช่ไหมคะ เกลือน้ำตาลแบบนี้นะคะ ลักษณะที่เรามองแล้วเขาไม่เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ เราจะจัดให้เขาเป็นสารเนื้อผสมค่ะ แต่ว่าถ้าหากมองแล้วเป็นเนื้อเดียวกัน รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่างตัวอย่างแรกพวกน้ำเชื่อมหรือน้ำปลาแบบนี้นะคะ เราก็จะจัดให้เขาเป็นสารเนื้อเดียวนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนประกอบของเขาอาจจะไม่ได้มีแค่อย่างเดียว อาจจะมากกว่า1อย่าง อาจจะเป็น2อย่าง 3อย่าง หรือมีหลายๆรวม อย่างรวมกันก็ตามนะคะ แต่ถ้าหากว่ามองแล้วเป็นเนื้อเดียวกันอย่างพวกน้ำปลาอย่างนั้นนะคะ ก็จะจัดเป็นสารเนื้อเดียวค่ะ แต่ถ้าหากว่ามองแล้วแยกกันเป็นคนละชิ้น ไม่รวมกันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เหมือนลอดช่องกับน้ำกะทิ เราก็จะจัดเป็นสารเนื้อผสมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูวิธีการแยกสารผสมกันค่ะ ในรอบตัวเรานะคะมีสารผสมจำนวนมากมายเลยนะคะ สารผสมบางชนิดก่อนนำไปใช้ประโยชน์นะคะ จะต้องแยกสารเนี่ยออก จากกันก่อนที่จะนำไปใช้ได้นะคะ เช่นการฟัดข้าวนะคะ เพื่อแยกแกลบ หรือว่ากรวด หรือว่าเศษข้าวเปลือกนะคะ ออกจากข้าวสารก่อนนำไปรับประทานนั่นเองค่ะ หรือการกรองนะคะ เอากากของผลไม้ออกจากน้ำผลไม้ เพื่อที่จะใช้ดื่มนะคะ หรือแม้แต่การกรองแยกกากของ มะพร้าวนะคะ ออกจากกะทิเวลาที่เราคั้นน้ำกะทิใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเอากะทิไปใช้ได้ ก็จะต้องมีการแยกส่วนผสมก่อนนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีการแยกสารผสมเนี่ยมีวิธีอะไรกันบ้างค่ะ มาดูสิ่งที่ใกล้ตัวเราเลยนะคะ ก็คือการแยกสารผสมโดยวิธีการหยิบออกหรือว่าคัดแยกออกนะคะ เป็นวิธีการแยกสารที่เป็นของแข็งกับของแข็งนะคะ ที่มีขนาดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เพื่อแยกออกจากกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น แยกข้าวเปลือกกับข้าวสารออกจากกันเนี่ย ในภาพนะคะ เป็นภาพที่มีข้าวสารกับข้าวเปลือกปนกันอยู่นะคะ เราก็จะแยกโดยการหยิบออกคัดแยกออกนะคะ หยิบข้าวเปลือกออกจากข้าวสารให้ได้สารที่บริสุทธิ์ขึ้นนะคะ เราก็จะเอาข้าวเนี่ยไปรับประทานได้นั่นเอง แต่ว่าข้อเสียของการหยิบออกแบบนี้ก็อาจจะ เสียเวลานะคะ ทำให้เสียเวลาเนี่ยกว่าเราจะหยิบคัดเลือกออกหมดนะคะ อันนี้ก็คือการแยกสารผสม แบบง่ายๆนะคะ อย่างแรกนั่นเองค่ะ วิธีการต่อมานะคะก็คือวิธีการร่อนนั่นเอง เป็นวิธีการแยกสารที่เป็นของแข็งนะคะที่มีขนาดแตกต่างกันเนี่ยโดยใช้อุปกรณ์ในการร่อนช่วยอาจจะมีตะแกรงมาช่วยนะคะ เช่นการร่อนทราย การร่อนแป้งเพื่อทำขนมนะคะ ส่วนที่มีขนาดเล็กกว่าอย่างเงี้ยก็จะผ่านตะแกรงร่อนลงมาข้างล่างได้ ส่วนที่มีขนาดใหญ่หรือชิ้นใหญ่กว่าก็จะผ่านตะแกรงร่อนไม่ได้ก็จะอยู่ด้านบนนะคะ เป็นการ ร่อนเพื่อแยก ขนาดของสารนะคะ อันเล็กกับอันใหญ่เนี่ยออกจากกันนั่นเองค่ะ สารที่มีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้เนี่ย เราสามารถเลือกใช้วิธีการร่อนนะคะ ผ่านอุปกรณ์ที่มีรูเพื่อคัดแยกสารผสมนั้นออกจากกันได้ค่ะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า เราจะใช้วิธีการร่อนเนี่ยเพื่อแยก ทรายกับข้าวสารละกัน สมมติว่าเราเนี่ยทำข้าวสาร6แล้วเราก็เก็บขึ้นมาแล้วมีทรายปนอยู่อย่างนี้นะคะ วิธีการที่เราจะแยกมันออกมาก็คือ ข้าวสารเนี่ยจะมีอนุภาคที่ขนาดใหญ่กว่านะคะ ส่วนทรายเนี่ยจะมีอนุภาคที่เล็กกว่านั่นเอง ถ้าหากว่าเราใช้ตะแกรงเล็กๆตาถี่ๆมาร่อนแยกนะคะ ข้าวสารที่มีอนุภาคใหญ่เนี่ยก็จะติดอยู่บนตะแกรงใช่ไหม ส่วนทรายเนี่ยที่มีอนุภาคเล็กก็จะหลุดหรือว่าทะลุผ่านตะแกรงร่วงลงไปนั่นเอง เราจึงสามารถแยกทรายกับข้าวสารเนี่ยออกจากกันได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างวิธีการร่อนนะคะ วิธีการต่อมาของการแยกสารผสมนะคะ นั่นก็คือวิธีการใช้แม่เหล็กนะคะ ดูดออกมาหรือว่าดึงดูดออกมานะคะ เป็นวิธีการแยกสารที่สารใดสารหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นสารแม่เหล็กนะคะ หรือว่าเป็นพวกโลหะนั่นเอง โดยเราจะใช้แม่เหล็กเนี่ยมาดูดเอาวัตถุที่เป็นเหล็กหรือว่าเป็นพวกสารของแม่เหล็กเนี่ยแยกออกมาจากสารอื่นๆนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็คือ เป็นการแยกลวดเสียบกระดาษออกจากทรายนั่นเองนะคะ ซึ่งลวดเสียบกระดาษเนี่ยเป็นสารแม่เหล็กใช่ไหม ก็จะติดกับแม่เหล็กได้ถูกดูดได้นะคะ แต่ทรายไม่ใช่นะคะ เมื่อเอาแม่เหล็กมาดูดอย่างนี้ก็จะสามารถแยกเขาออกจากกันได้นั่นเองค่ะ การแยกสารที่ละลายน้ำเนี่ยออกจากสารที่ไม่ละลายน้ำนะคะ เราสามารถใช้วิธีการง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือวิธีการรินออกนะคะ เช่นการซาวข้าวเพื่อให้ข้าวมันสะอาดนะคะ เราก็จะมีการเทน้ำใส่ลงไปในหม้อใช่ไหม แล้วก็ใช้มือนวดข้าวหรือว่าล้างข้าวให้สะอาดนะคะ เพื่อขจัดสิ่งที่ปนเปื้อนนะคะ เศษฝุ่นเศษดินต่างๆเนี่ย หรือว่าสารต่างๆที่ติดมากับข้าวเนี่ยออกไป แล้วก็ค่อยๆเทหรือว่ารินน้ำออกนะคะ เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ การแยกสารที่ละลายน้ำออกจากสารที่ไม่ละลายน้ำนะคะ เรายังมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนั่นก็คือวิธีการกรองค่ะ เมื่อนำสารที่ผสมกันเนี่ย ระหว่างทรายกับเกลืออย่างนี้นะคะ มาละลายในน้ำ และเราก็จะเอาไปกรอง สารที่ สามารถละลายน้ำได้ก็คือเกลือใช่ไหมคะ มันก็จะละลายไปกับน้ำ ส่วนทรายเนี่ยไม่ละลายน้ำอยู่แล้ว เขาก็จะยังคงอยู่นะคะ แล้วเราก็ไปเทผ่านตะแกรงหรือว่ากระดาษกรองก็ได้นะคะ สารที่ละลายน้ำได้เนี่ยก็จะละลายไปกับน้ำ ก็คือเกลือเนี่ยก็จะผ่านไปกับน้ำได้ ส่วนทรายที่ไม่ละลายก็จะค้างอยู่ด้านบนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการแยกสารผสมโดยวิธีการกรองนั่นเองค่ะ ซึ่งในอดีตก่อนที่เราจะมีน้ำประปาใช้ แบบทุกวันนี้นะคะ ชาวบ้านนะคะเขาจะใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองในการอุปโภคบริโภคนะคะ ซึ่งน้ำคลองบางแห่งเนี่ยก็จะขุ่นมากเลยนะคะ เนื่องจากมีพวกเศษหิน เศษดินนะคะ ใบไม้ เศษ กิ่งไม้อย่างเงี้ยปะปนอยู่นะคะ ชาวบ้านนะคะก็จะตักน้ำเนี่ยขึ้นมาพักทิ้งไว้ก่อน หรือว่าปล่อยให้เขา ตะกอนที่ลอยอยู่เนี่ยที่มีขนาดเล็กๆที่ลอยน้ำอยู่เนี่ยนะคะ ค่อยๆนิ่งนะคะ แล้วก็ลงไปกองที่ก้นภาชนะก่อนนะคะ ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็คือให้มันนอนซะก่อนน้ำก็จะใสขึ้นนะคะ เหมือนดังภาพเลย ตักมาทีแรกก็จะขุ่นทิ้งไปสักพักเพื่อให้น้ำเนี่ยมันตกตะกอนลงไปนั่นเองค่ะ เขาถึงจะนำไปใช้นะคะ ภายหลังเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการใช้สารส้มนะคะ ช่วยทำให้มันเกิดการตกตะกอนขึ้นนะคะ ทำให้ตะกอนขนาดเล็กเนี่ย จับตัวกันได้รวดเร็วขึ้นนะคะ โดยอนุภาคของสารส้มนะคะ จะเข้าไปจับกับตะกอนขนาดเล็กนั้นนะคะ ทำให้สารเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้น จึงทำให้ตกตะกอนลงมาอยู่ที่ก้นภาชนะนะคะ ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ต้องรอนานมากนะคะ โดยวิธีการนี้นะคะ เราเรียกการแยกสารแบบนี้ว่าการตกตะกอนนั่นเองค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีน้ำประปาใช้กันแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็จะมาอธิบายนะคะ ขั้นตอนการผลิตน้ำประปาให้นักเรียนได้เข้าใจด้วยว่าก่อนที่เราจะได้น้ำที่สะอาดมาใช้ในปัจจุบันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในการผลิตน้ำประปานะคะ เป็นการทำให้น้ำดิบเนี่ยกลายเป็นน้ำประปาที่สะอาด แล้วก็มีคุณภาพดีนะคะ ในขั้นตอนการผลิตนั้นนะคะ จะเกี่ยวข้องกับ การแยกสารนะคะ ได้แก่การตกตะกอน การกรอง แล้วก็การใช้สารเคมีเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกนะคะ ตลอดจนถึงการฆ่าเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมากับน้ำออกไปนะคะ ทำให้ได้น้ำดื่มที่สะอาดนะคะ สามารถใช้ประโยชน์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นเองนะคะ ซึ่งขั้นตอนของมันก็คือมีดังนี้ค่ะ ในขั้นแรกนะคะของการผลิตน้ำประปานะคะ ก็จะมีแหล่งน้ำที่เลือกไว้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการสูบน้ำเนี่ยจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ หรือว่าแหล่งน้ำอื่นๆที่จัดหาหรือเตรียมไว้เนี่ยสูบขึ้นมาเก็บไว้ที่โรงสูบน้ำนะคะ หลังจากนั้น ก็จะถูกส่งต่อไปนะคะยังถังกวนนะคะ ซึ่งในถังนี้นะคะเขาก็จะใส่ สารส้มหรือปูนขาวไว้ข้างในนะคะ โดยการเติมสารเหล่านี้เข้าไปเนี่ยก็เพื่อช่วยให้ เกิดการตกตะกอนนะคะ หรือว่าปรับค่าความเป็นกรดด่างของน้ำดิบเนี่ยให้ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นผ่านถังกวนใช่ไหมคะ ก็จะถูกส่งต่อไปนะคะ สู่ถังตกตะกอนนั่นเองค่ะ น้ำที่ไหลเข้าสู่ถังตกตะกอนนะคะ ก็เพื่อทำให้ตะกอนที่มีขนาดเล็กนะคะ รวมตัวกันนะคะ เป็นตะกอนที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ตกลงสู่ก้นถังจนทำให้น้ำเนี่ยมีความใสแล้วก็สะอาดมากขึ้นค่ะ เมื่อผ่านถังตกตะกอนนะคะ ก็จะถูกส่งต่อมายังถังกรองค่ะ เป็นการกรองเพื่อกำจัดตะกอนหรือว่าสิ่งที่ปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กมากนะคะ อีกครั้งหนึ่งโดยการกรองเนี่ย จะกรองผ่าน ทรายนะคะ ทรายกรองแล้วก็กรวดกรองนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะถูกส่งต่อมา เพื่อผสมกับสารคลอรีนนะคะ ใส่คลอรีนลงไปในน้ำนะคะ ที่ผ่านการกรองแล้วในอัตราส่วนที่พอเหมาะเพื่อฆ่าเชื้อโรคนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่ 5 ต่อมานะคะก็จะถูกส่งต่อมานะคะ สู่ขั้นตอนที่ 6 ก็คือการตรวจสอบหรือว่าควบคุมนะคะ เพื่อให้ได้คุณภาพน้ำประปา ที่ผลิตได้เนี่ยจะต้อง มีความสะอาดและก็ปลอดภัยนะคะ ก็จะต้องผ่านการตรวจสอบและควบคุมก่อนนั่นเองค่ะ เมื่อผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะ น้ำก็จะถูกส่งมายังหอถังสูงนะคะ หรือว่าขั้นตอนที่ 7 นะคะ เป็นการสูบจ่ายน้ำประปาโดยการ ปล่อยน้ำนะคะ จากหอถังสูงหรือว่า สูบน้ำเข้าระบบท่อจ่ายน้ำนะคะ เพื่อเพิ่มแรงดันนะคะทำให้น้ำเนี่ยส่งไปได้ไกลนะคะ เพื่อให้ทั่วถึงกับประชาชน ให้มากที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีการส่งเข้ามายังท่อที่มีแรงดันสูงๆแบบนี้น้ำก็อาจจะไปไม่ทั่วถึงใช่ไหมคะ เพื่อจะส่งไปตามท่อนั่นเอง หลังจากผ่านกระบวนการนี้นะคะ น้ำก็จะถูกส่งผ่านไปยังท่อน้ำต่างๆที่พวกเราใช้เป็นน้ำประปากันทั่วไปนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือกระบวนการในการผลิตน้ำประปานะคะ สำหรับการแยกสารผสมที่คุณครูอธิบายมานะคะ เป็นเพียงวิธีการแยกสารผสมแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งยังมีวิธีการแยกสารผสมเนี่ย อีกมากมายหลายวิธีด้วยกันนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นวิธีที่ซับซ้อนและยากมากขึ้นนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะ เป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ